ครับผมก็มาสวัสดีท่านชมสวัสดีชมมาดูชมกัน เอาดอกตามนี้แหละนะครับผมก็ ไม้มีเปลี่ยนแปลงดอกเรื่อยๆนั่นแหละนะอันนี้ก็เปลี่ยนมาจากกระหนกก็เพิ่มอีกแบบหนึ่ง ตัวนี้แดงตัวนี้ก็ ทำสวยเลยนะดอก หนาๆเลยนะเห็นไหม สวยนะต้นนี้นะเหมาะไปเป็นแม่พันธุ์นะครับผมเหมาะมาก ดอกแข็งดอกชูตั้งเลยนะ อันนี้เป็นลักกี้นะ อันนี้เรียงผสมขึ้นมาใหม่นะตัวนี้ มีเท่านี้แหละ บางครั้งต้นเดียวก็ทำได้ต้นเดียวก็สวยนะ อันนี้280 บาทชุดนี้3ต้น280 บาทรวมส่ง อันนี้ไม้ตัวนี้จะแพงเพราะว่าต้นนี้เขาสูงมากนะสูงเมตรขึ้นไป อันนี้ไปสร้างสายพันธุ์ได้เยอะเลยนะไปตัดกิ่งเนี่ยเราจะได้ เยอะเลยอันนี้กระแพงเศรษฐีได้เยอะมาก แต่ก็ต้องมีเพื่อนไปด้วยต้องมีโชกุนไปด้วยต้นหนึ่งโชกุนไม่ใช่ขี้เหร่นะดอกสวยนะของแท้ดอกสวยนะ ชอบออกเป็นช่อเยอะๆนี่คือโชกุนนะ อันนี้เป็นไม้ โครงสร้างสวยนะอันนี้เป็น <coughs> กอนะ อันนี้เป็นไม้ที่ไม่มีชื่อนะไม้เก่า ไม่เคยตั้งชื่อไม้ตัวนี้นะ อันนี้เก่ามากนะ เก่ามากนะเก่ามากนะอันนี้ รุ่นคุณพ่อน่าจะรู้นะไม้ตัวนี้นะ เก่าแก่มาก ชุดนี้มันไม้ต้นใหญ่นะ ด้วยไกลนะ อันนี้700รวมส่งนะ4ต้นนี้700รวมส่งไม่แพงนะเพราะต้นนี้ก็กินขาดนะ ชุดนี้700อันนี้280 บาทชุดนี้ ครับผมเช้านี้ก็มาเท่านี้นะครับผมสวัสดีทุกท่านด้วยขอบคุณที่ให้กำลังใจมาขอบคุณที่มาเยี่ยมชมขอบคุณมากครับผมขอบคุณและสวัสดีครับผมสวัสดีครับ